จ่ายไปนะ
โย่ทุกคนวันนี้ผมไปเจอเกมเกมหนึ่งมานี่คือเกมนี้ครับผมได้โหลดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย
แต่เราก็ไม่อยากจะไป แบ่งเขาไปมั่ง
นี่นะครับผมได้เล่นมาสักพักแล้วเนาะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เอาไว้คลายเครียดเล่นคลายเครียดได้นะทุกคน เกมนี้ก็มีความปวดประสาทใช้ได้โดยที่ว่าโคตรแพงนะทุกคนดูดิโคตรแพงเลย
แล้วเขานะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องการ
แพงแบบโคตรจะแพงอ่ะ
วันนั้นนะ
มันจะแพงอะไรขนาดนั้นไหม
คืนนั้นอ่ะที่หมู
แต่ไงผมก็เล่นอ่ะเพลินดี <laughs> เอาไอ้ปุ่มนี้ตรงนี้ดีกว่า
ตีกันที่วัดอ่ะแล้ว คือตรงไหนที่มันหนักคำไหนที่มันไว้ไม่ได้ก็
เอ้ยทุกคนแต่ผมใกล้ไป 15แล้วงั้นแต่เป็นตอนใกล้ไป15ดีกว่า ทุกคนผมเล่นมา10 นาทีได้แล้ว
พูดว่าเอาเงินอะไรมาจ่ายเพราะว่าพ่ออย่ามา
เอ้ย โอเค
พ่ออย่ามาเครียด
เริ่มใหม่ทั้งหมดอีกกู
เขาจะเอาจากไหนเขาแค่พูดให้เราฟัง
รับไม่ได้หนูรับไม่ได้ หนูรับไม่ได้
น้อยได้ไงอะน้ำใจเขา
ทำไมเป็นแบบนี้หนูรับไม่ได้
รู้เลยเหรอ เออแล้วตัวเองจะไม่รับรู้เลยเหรอ
หนูรับไม่ได้
ต้องมากำไรเขาจะต้องมาเหนื่อยทำไมล่ะจะมาพูดว่ากำไร
รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้รับไม่ได้
เหนื่อยนะไอ วันนั้นอ่ะคือที่บอกว่า
โอ้โห เสียดายว่ะได้ทำงานนะคะต้องมาดูโฆษณาเสร็จ
เขาอยู่วะ
โอเคทุกคนมาดูโฆษณาเสร็จแล้ว
ปล่อยสิโตแล้วไม่ใช่เด็ก
ดูโฆษณาเสร็จแล้ว
ลูกเต้าพร้อมจะดูแลแต่ตัวเองจะมาทำอะไรดีดดิ้นอยู่นั่นน่ะเป็นอะไร
ดูโฆษณาเสร็จแล้ว มาอันต่อไปผมต้องมายกอันนี้
กองตัวเองเก็บเงียบ
โอ้โห โอ้ยปลาใส่กูอีก
มันควรจะต้องให้พี่หมูเขาด้วยนะ
คนไปตัดไปตอนที่แบบว่าเล่นยาวๆเลยอะ ไม่
มากแบบ
เพิ่มคนในการปาเหรียญมา
หนู
โอ้ปาใส่หน้าปา
พูดแล้วหนูเครียดแบบ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่า
โอ้ย ครับทุกคนแต่ผมก็อยากรู้ว่า
หนูอะ
ไอ้ปุ่มที่มันเอาไว้ให้กดไอ้กดเพื่ออะไรวะ
ว่า
พอเราไม่กดมันก็จะแบบว่าวิ่งไม่ได้
เขาจะรักหนูหรือไม่รักหนูหนูไม่รู้แต่หนูรู้แค่ว่าเราขาดเหลืออะไรเราไม่เคยเขาไม่เคยปฏิเสธแค่นั้นเอง
เนี่ย
เรารู้ไหมว่าการกระทำอ่ะ
แต่มันไม่เพิ่มความเร็วอะไรเลยแยะ แมงมุม ไป
ว่าอย่างน้อยเขา
ข้าม ลาจะโป้ทุกคนลาจะโป้ ลาจะโป้ ทุกคนดูนี่สิผมกลัวแมงมุมจะวิ่งหนีขี้หัวตดหายเลย
น้ำใจเขาบ้างสิคนทำอ่ะ
อันต่อไปมันเก้าอี้อันนี้นะฮะ
พูด
เอ้ยนอคนหายไปไหนหมด นี่มันต้องแบบนี้ครับ มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้
พี่เอเขา
ปลา เหรียญใส่หน้า
สามีอะ
นอ
อยู่แล้วเอา
ปลาเหรียญใส่หน้าตลอดอะ
ตัวเองอะมาพูดให้เขา
นี่ เพิ่ม speed นะครับ
ก็ตัวเองอะมาพูดให้เขา
ถ้าผมลืมบอกนะ ทุกคนเห็นไอ้ตรงนี้ปะ
เสียน้ำใจอ่ะคิดดูคำพูดตัวเองแต่ละคนดิแต่ละคน
เนี่ย นี่ไอ้ตรงตะขอนี้เป็นการอัพไอ้ตรงนี้นะคะให้เป็นแบบหนักขึ้น ส่วนตรงนี้ก็เพิ่ม speed เนาะน่าจะรู้กันดี อันนี้มันจะอันส่วนนี้นะคะ มันจะเพิ่มจำนวนคนปาเหรียญใส่เนาะ
ปล่อยต้องปล่อยพี่เอต้องปล่อย
เจ็บอะโดนปาเหรียญใส่ เจ็บใจเหมือนโดนแฟนทิ้ง ผมล้อเล่นนะ ผมไม่มีแฟน
พี่เอ จนอายุจนป่านนี้ยังไม่รู้จักปลงปล่อยวาง
ผมก็เด็กอยู่อะจะมีเนี่ยวะ
ยังมาคิดเล็กคิดน้อยคิดทุกอย่าง
โอ้มันโง่จังเลยวะ
ไม่มองข้อดีคนอื่นเลย
เปล่าเปล่าเปล่าทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้ผมแค่พูดว่าอู้จิ
เอาสิ เอาจริงๆพี่เออย่าหาว่าหนูไม่ใจจริงนะ
ไป
มาลูบหัวหนูหนูก็ไม่อายคนกลัวมันโงงดูตัวเองโอ้โหเดินมาลูบหัวลูกสาวเป็นอะไร
โอ้โห นะนี่ โอ้ยโอ้โหเกือบเอาแต่ดูนี่ก็ขอโทษนะครับที่มีช่องอื่น
หนูอายคน บ้านเขา
มาแวะมาแจมนิด
ทองแล้วมันเป็นเขาอะทับเขา พี่เอแล้วคนที่มาช่วยเนี่ยคือคนที่รู้จักน้ำมนต์คือคนที่รู้จักทางนั้นทั้งนั้นเลยแล้วญาติโกโหติกาทั้งนั้นอ่ะแล้วงานศพและงานศพใคร
โอ้ย
แม่เราเนี่ยมาที่หลังเขา แล้วตัวเองก็มาทำเป็นบ้องวอนคิดถึงข้ามควร อะไรแบบโอ้โห ตายตายหมดแล้วทำไม
ทุกคนมาคิดออกแล้ว
ตายหมดแล้ว
มาแล้วทุกคน นี่ easy auto click ไงล่ะลูก
คือรับไม่ได้ วันดีคืนดีเอาอยากด่าก็อยากด่าคนนี้อยากด่าลูกคนนี้ก็ด่าลูกคนนี้
พอเราจะอัพก็หยุดเป๊บ ไป
ดีคืนดีเอาไปเห็นความดีนึกจะชมเขาก็ไปชมเขา
รัวมากเลยเนี่ย auto click ใน auto click รัวแบบรัว
อะไรวะ งง
มันรัวมาก auto click อะ
เขาไม่ปง เขาไม่ปงเขาคน
ไปไปไป
เขาอยากดีจะเอาอะไรเลย
จริงๆผมไม่ได้ขายนี่ auto click นะผมไม่แค่ใช้ โอเค เพิ่มจำนวนคน ไปไป กดอัพ อัพ ขนาดนี้ผมรู้ว่าที่สุดของผมนะ ยังตาม auto click ไม่ทันเลย ถ้าผมเว็บ16ผมน่าจะได้เงินมหาศาลอยู่ เป็นแสนเลยอะมั้งที่จำได้ หยุดปี๊บเพิ่ม speed ไปต่อ บืบโอ้เคยกูด อะชิบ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  ทุกคนดูเงินทองที่ไหลมาเทมาสิ ทุกคนดูสิเงินทองไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมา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 เงินทองไหลมาเงินทองไหลมาเทมาแล้วเงินทองไหลมาเทมาครับทุกคนทุกคนเงินทองไหลมาเทมา ว้าว รวยแล้ว รวยทุกคนรวยรวย แต่ด่านแรกรวยกว่า ไป ทุกคนแต่มองดีๆมันเหมือนลึกแบบมันเหมือนเป็นช่องว่างระหว่างมิติอะมันพอมองดีๆแล้วมันลายตามากเลยพอใช้ auto click เนี่ยมันแบบ ทุกคนก็อาจจะมีเสียงแทรกมาหน่อยนะก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าแบบว่าทุกคนไม่ได้ยินก็เม้นมาหน่อยนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยของดีของดี โอเคข้ามโฆษณาไปเลยผมไม่อยากสปอนเซอร์ มาผมมาแล้ว รวยเลย ทุกคนรวยแล้วรวยแล้วรวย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 ปุ๊บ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  มาแมงมุมหายไปแล้วมารับกัน400,000 บาท
นี่ไหนมาหือ
รวย
นี่ไหนมาลูก
รวยไปเลยทันตาแล้วทุกคน
เฮ้ยเลียตูด ไหนมา ไหนมาลูก เสือดำคันคอเหมือนกัน
ไป อัพได้ประมาณนี้
เสือดำ
ปล่อยปล่อยไปเลยไป
ไหนมา
เลยไปเลยไปเลย
ปากเหม็นจัง
เงิน400,000แค่นี้ก็ทำเรารวยแล้วทุกคนไป500,000
เหม็นจังเลยค่ะ เลียตูดเขาอยู่นะ
ท้าไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยเป็นสาวเป็นนาง
ไม่ดีเลยเป็นสาวเป็นนาง <laughs> สาม เออฮะทุกคนเมื่อกี้ผมไปอุ้มแมวมา
นู่นไงผู้ชายอยู่นู่นน่ะ
เล่นไข่แม่เล่นไข่ น้อย
ปล่อยดิชี้ลองปล่อยแล้วลูก
มามามาผมมาแล้ว ทุกคนก็เมื่อกี้ไปอุ้มแมวเฉยนะ ทุกคนเงินทองที่ไหลมาเทมาสิดูสิวู้
ไหนมาหนูไหนมาลูก
เลยเจ็บปู
ไหนมาหือ
เงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมา
ให้มาฮือ
เงินทองไหลมาเทมาครับทุกคน
กับของ
ครับตลอดไปไม่เคยโกรธกันตลอดไปไม่เคยโกรธกันแบบ ทุกคนเห็นสภาพนี้แบบไหนผมก็10 นิ้ว เดี๋ยวแวะไปโลกเก่าแบบ โลกเก่าก็ บื้อ <laughs> auto click โลกเก่า ตลอดไปไม่เคยโกรธ ไม่โกรธกันนะไม่โกรธไม่โกรธกันนะ ผมมาปั๊มไม่ดีจากโลกนี้ก่อนดีกว่า ผมมาปั๊มไอเวลให้ถึง17แล้วผมก็จะไปใช้ที่โลกอีกโลกหนึ่ง ผมจะไม่ดูโฆษณาอ้าวหน่อย auto click เวน ไป ยาวๆ ผมมาแล้วเดี๋ยวมันต้องให้โลกนี้เป็นฉากครับทุกคนต้องให้โลกนี้เป็นฉาก มันต้องให้โลกนี้เป็นฉากแล้วนานอยู่พอสมควรเลยกว่าจะ ได้นี่ โอเคเงิน 3,000เองอ่ะ
เก็บอะไรขนาดนั้น แอปชื่อว่า TeraBox ครับ
มาแล้วทุกคน
ไปบอกหลานแก แล้วไอ้อุ้มก็บอกว่าป้าติ๋มมาเข้าโรงพยาบาลอยู่ก็เลยงงว่าอะไรวะยังไง
มา เออ ผมหยิบองุ่นมากินด้วยเนาะ
มานี่
ก็ไม่แปลกที่มันจะมีเสียงกิน
งานศพเหรอ อ้าวแล้วเขา เอาเบอร์พี่ช้างมาจากไหนอะงง งง หรือว่าไอ้อุ้มมันเบอร์มันไปเอาเบอร์พี่ช้างให้หลานมันหลานใครวะ เออหนูก็บอกเพราะว่าพ่อเขาตาม แล้วเขาให้หนูไปทำให้ว่า แต่พ่อเขาวุ่นวายมากเลยตอนเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ วุ่นไปหมดเอาวุ่นไปหมดเลย พ่อ เดี๋ยวดูก่อน ว่าวันไหนเดี๋ยวหนูจะเข้าไปเอง แล้วพี่เปรมน่ะ เหรอ อ๋อพี่ช้างมีไลน์เขาเหรอ
โหลดแบบไม่กลัวเครื่องค้างเลย
มาแล้วทุกคน
เดี๋ยว
ทุกคนครับ แต่
ใบมรณบัตร
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะ ช่องผมกำไรตอนนี้ก็คือว่าน้อยมากช่องผมตอนนี้ก็คือว่า
ต้องให้หนูก่อน เพราะว่าของเขาถ้าเกิดไปเข้าก็โหลดไม่ได้
อยู่ในสภาวะวิกฤตคนติดตามน้อยมาก
เพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องกลับไปชัยนาททำเรื่องส่งให้เขาอีก
ฝากกดติดตามกันหน่อยนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยล่ะบ๊ายบาย เอาไว้